เพชรให้โชคสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนครับผม แล้วก็เพชรพารวย เบิ่งได้ตามได้ทั้งสองสองทางเนาะพี่น้อง บ้านเฮาพารวย เอ้า บ้านเฮาให้โชค แล้วก็เพชรพารวย ตอนนี้แอดก็ได้เดินทางมาฮอดวัดปู่กุดใหญ่มาตามแนวทาง ของปู่ ของปู่บ่แม่น ปู่กุดใหญ่หรือว่าปู่ต้นโพธิ์ใหญ่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปส้มนำกันแอดก็บ่ได้มาตามหลายงวดแล้ว กราบนมัสการครับผม
เออเจริญพร
กราบนมัสการค่ะ
อืม
เป็นจั่งใดปู่อั่นงวดที่แล้วอะ
เว้ยมันเข้ามาหลายงวดแล้ว
อืม ผมก็บ่ได้มาตาม เลข
หลายงวดมันเข้ามาหลายงวด
เลขติดเลขวิ่งบ่เคยหลุดบ่ปู่
บ่รู้จักเสีย ถ้าไผมีไผเก่งเลขนี่ถ้าเลขหลวงปู่นี่ ไผมีตัวเก่งเอามาจับโลด
อืมเอามาติดเลขปู่เล่นบ่ครับ
เอามาติดเลยเออ เลยว่าปู ปูร่ม โอ
ฝี
้
ฝีมือปู่ ปู่เองเลยเด้อค่ะ
อืม
โอ้ปู่
ใหญ่
ปู่ร่มโพธิ์ใหญ่
สิบเจ็ด สิบเจ็ดมกรา
ที่ผ่านมาผู้ใดเห็น อ่า ฉายาปู่ก็คือสิจำได้เนาะค่ะ
ปีหกเจ็ดเออ
เอฟ ซี ทางช่อง เลยค่ะ
บ่มี YouTube มาหาดนเลยเด้
ค่ะ
ครับบ่ได้
เขาอาจจะมาอยู่หรอกแต่บ่ได้อยู่วัด
โอ้
เอาตัว เอาตัวคุณเขียนเนี่ยค่ะปู่
โอ้ผมมาดูดิปู่
แต่ว่ามันสิบ่พอกัน
ผมมาดูดิเห็นแต่ปู่บ่อยู่
ถ้ามาต้องมา
มาดูโพด
ต้องมาก็มาช่วงบ่ายสอง หาบ่ายสาม
นี่แต่ว่ายาม
ค่ะ
แต่ว่าช่วงเช้านี่บ่ปู่บ่ค่อยอยู่
ช่วงเช้านี่ช่วงเช้านี่ เกินสามโมงหรือสี่โมงวิ่งธุระกูก็ไป เด่น เด่นได้เด็กเด่น
เด่น
สี่ ห้า
สี่กับห้า
หก นี่บนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่างเด้อนะ
ครับ
ค่ะ
เลขนี่มาตัวเดียว
ค่ะ
อืม
คือเลขมันออกงวดมันออกห้าเจ็ดล่ะ เจ็ดห้าเจ็ดมีสี่ห้าเจ็ด
ค่ะ
เล่นห้ากับเจ็ดแต่ว่าบ่ใส่กันได้บ่ออกน้ำกันอีก บาทนี่งวดวันนึงก็มีสี่ สี่ห้าเจ็ด
ค่ะ
เออเล่นลักสี่กับหา
ค่ะ
คือสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง ปัดออกสี่สี่
ออกไป
อืม
เออ
<laughs> ปู่ให้ถามหน่อยค่ะ สี่ห้าหกนี่สามารถมานำกันแม่นบ่ค่ะนี่
บ่เงินบ่มาแล้วประกันบ่มามาตัวเดียวบน
อ๋อ ตัวเดียวบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างเนาะ
เออ เออไอ้กลับตัวพร้อมตลอดจับคู่ให้มีหลักสี่
ค่ะ
มี สี่เก้า
ค่ะ
สี่สอง
อ่าสี่สองมีให้เห็นอีกแล้วเด้อค่ะ
สี่หนึ่ง สี่มีแค่นี้หลักสี่หลักห้า
ค่ะ
มีห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าสอง
ค่ะ
ห้าหนึ่ง
เบิ่งปู่เขียนกันเด้อค่ะ
ห้าเก้า นี่ หลักหก
ค่ะ
มีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองหกเก้า ไอ้มักตัวใดพิจารณาเอานี่เลขนี่
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
กลับตัวบ่ค่ะปู่
กลับได้กลับได้กลับได้
เป็นมีกลับได้แม่นบ่ค่ะ
กลับได้กลับได้
อ่าตัวมักตัวชอบของปู่ในกรณีนี้
เอ่อตัวมักตัวชอบนี่ให้ให้พิจารณาเอาแต่ผมมักให้นี่ปูมักตัวนี้
อ่า ตัวที่ปู่ชอบ
งวด เออนี่นี่นี่ตัวเก่งมันนี่หนึ่ง
อืมหก หก
ค่ะ
หก
สอง
ค่ะ
สามนี่
เน้นสามคู่
ปู
ตัวเคียงไม้ถูก
ปูมีทุนหลายนี่อืมปู
ตัวเคียงไม้ถูกคือปู่เน้นเด้อค่ะ
อ่าปูมีผู้ใดมีทุนหลายนี่พิจารณาเบิ่งนี่เลขสามคู่ให้กลับตัวนั่นเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขซุ่มเหลือนี่ ถ้าว่าบ่มักก็อย่าไปเอาถิ่มให้ซื้อกันทุนไว้
ค่ะ
ลองพิจารณาว่าเลขลูกปู
มี มี มีสิทธิ์มาได้แม่นบ่ค่ะปู่
มีสิทธิ์มาได้
แต่กระบนอย่างเดียวก็บ่ถือว่าถือว่าบ่หลายเด้
บนอย่างเดียวว่าต้องไปคูณ
ถือว่าบ่หลาย
เพราะว่าบนอย่างเดียว
ถ้า
ค่ะ
ถ้าเป็นมันจะเป็นบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งเนาะแต่ว่าบนบนบรุษ
เอา
ที่บนบรุษเนี่ยที่นี่บนบรุษนี่
ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ไก่ปู่หลาย
เออบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง
อืม
ค่ะ
เลขเด่นวันที่สิบเจ็ดมกราปีหกเจ็ดเนี่ยสี่ห้าหกมาหนึ่งตัวบน
ค่ะ
แต่จับคู่ให้มีสี่เก้าสี่หนึ่งสี่สอง
ค่ะ
ตัวเก่งนี่สี่เก้า
ค่ะ
หลักห้านี่ห้าศูนย์ห้า หนึ่งห้าสองห้าเก้าตัวเก่งห้าเก้า
ค่ะ ค่ะ
หกนี่หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกเก้า
ค่ะ
เก่งกับให้หกเก้าอีก นี่เลขมีที่นี่พี่จะน่าจับคู่บ้านแล้ว
ค่ะ
ถ้าผู้ใดที่ตองอยากจะไกลซื้อสามตัวนี่คือกันนี่
ก็ตัวตองสี่สี่ห้าห้าหกหก <laughs> คันมันสิหลีกปู่
เออก็คือมันที่ตองได้นี่
อืม
อีหลีก็ได้ติ
เออ
เอา
มันสิคือเป็น
ฟังไว้เด้อค่ะ
มันสิเป็นคืองวดก่อนบ่งวดที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
เลขมีสี่ห้าเจ็ดนี่แหละบัดมันมักมันมักสี่สองกับกับสี่สองสองสี่ ไปซื้อบางไรเขาก็ให้เครื่องเครื่องก็เอาสำหรับ
ค่ะ
ที่สองสองสี่มันเอาดอกสี่สี่เบิดก็เอาเลย บัดไปซื้อไปซื้อห้าห้าตัวเดียวให้เลขตองงวดของหนึ่ง
ค่ะ
คันคันบ่มักปูจับคู่จั่งซี้ก็เอามาใส่สี่ห้าหกได้บ่ครับ
เออคือที่บอกว่าไผมีเลขเก่งเอามาใส่เลขสามตัวนี่บนนี่
ครับสี่ห้าหก
สี่ห้าหกนี่มีหนึ่งตัวบน
ครับ
ค่ะ
อืมวันที่
มาแน่มาแน่นอนบ่ครับ
มาแน่นอนสิบเจ็ดมกรา
เอาฟังเด้อค่ะพี่น้อง
มันเข้ามาหลายงวดแล้วเลขหลายงวดแล้ว
อืมปูมั่นใจเข้ามาหลายงวดแล้ว
หลายงวดแล้ว
แตะกี้เฮาไปลีในถ้ำจะได้
อืม แต่ว่าลูกปูกระจับกูถือแต่
<laughs>
บ่ถูก
ผิดแน่แต่ว่าเลขติดนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์มีตัวหนึ่งตัวนี่
ค่ะ
เอาพี่น้องฟังเอาปูว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลขติดเลขเว้น
คืองวดที่มันออกน้ำกัน ปีกายปีหกหกนี่มันออกเจ็ดแปดเท่านึงมันออกน้ำกันได้เลขบัวได้
ค่ะ
กับเลขงวดห้าเจ็ด
ค่ะ
นี่แหละสองเทียกันมาน้ำกัน
มานำกันติปู
ห้าเจ็ดงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แม่นบ่ค่ะ
เออที่งวดเจ็ดห้าเจ็ดนั่นแหละ
เจ็ดห้า
งวด
อ๋อ
เจ็ดไว้ไว้
ที่แล้วก็สี่ห้าเจ็ดมันมาสี่สี่ กดก้อนน่ะนะ
ค่ะค่ะ
วันนี้มันก็มีเท่านี้แหละสี่ห้าหกเจ็ดขึ้นว่าบ้าบ้านำกันร้อยเปอร์เซ็นต์มาหนึ่งตัว นี่
เอาปูขั้นมันอันขั้นวิ่งวิ่งจะเด่นตัวใดปูวิ่งเน้นตัวใด
ถ้าวิ่งเนี่ยนะ
ครับ ถ้าวิ่งนี่
ถ้าวิ่งเนี่ยเอาวิ่งก่อนในไม้จะวิ่งนี่มีตัวนี้
โอ้สี่กับสี่กับหก
ก็อยู่ตัวนี้ อ่าตัวนี้นี่ตัววิ่ง
โอ้พี่น้องเด้อ
วิ่งวิ่งบน
บนสี่กับหก
อันนี้พยักได้ตัวเดียวกับพิจารณาเอา
ระวังสี่กับหก
กูไว้ตัวเดียวเออลองสี่กับหก
อ๋อ
ไอ้ที่
มักชอบมักมักหกกับจัดหก
มักหกกับจัดหกมักสี่กับจัดสี่
มัก แมนอันนี้คือเลขวิ่งเนาะ
อืม
อืม
เอกวิ่ง
ค่ะปู
แต่หลวงปู่ให้ตัวเดียวบ่ได้ดอก ตัวเดียวนี่บ่ได้
ค่ะ
คือเรียนหลวงปู่จะมีสามตัวทุกงวดสามตัวมาตัว
ค่ะ ค่ะ
อืมบ่ให้ตัวเดียว แต่ว่าเอาแต่ว่าเอา เอฟ ซี ทั้งหลายที่ว่ามักเรียกสามตัวนี่ให้เลือกเอารถตัวไหนมานั่นก็พอ
ค่ะ
ถ้าว่าเจ้าของมีพิจารณาจะเอาตัวมันใส่
ค่ะ
อืมสี่ห้าหกมาหนึ่งตัวบนบ่ต้องไปคูณล่างพร้อมเลขอยู่นี่
ตั้งไหม โอ้ปู
เสียเงินหลาย
พี่น้องฟังเอาเด้อปูว่าบ่
ค่ะ
อืม
ต้องคูณล่างว่าซั่น
บ่ต้องไปคูณซื้อบนเลย แต่ว่าตัวใดเกียงให้ซื้อคูณถ้ามันจะเป็นลักษณะล่างนั้นเหมือนคือห้าบนห้าล่างสินะ
แคปหน้าจอเด้อค่ะ ค่ะ
สี่บนสี่ล่างหกบนหกล่างไปสี่รถ
ค่ะ
แต่มันดีเป็น
โอ้ค่ะ
อืม
เอา
เหตุอยู่นี่แต่มันจะเป็น
แคปหน้าจอเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี
อืมนี่แหละ
เอา เอฟ ซี ผู้บางคนว่าแคปหน้าจอตัวใหญ่ๆให้เห็นแน่ไม่กลัวว่าซั่น
เออ เออ
เอาเห็นละ
นี่แหละเฮ็ดได้แล้วนี่เฮ็ดได้แล้วเฮ็ดได้แล้ว
เด้อค่ะ
ใหญ่บ่บาดนี้
ใหญ่บ่
ง่ายบ่
เออ
ตอนนี้มันก็เก้าสี่สี่เก้า
<laughs> อันนี้ ค่ะ
เก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้านี่เท่านั้นตัว
ค่ะ
เรียกว่าหลายด้วยแหละสมัครมัก
ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
เออ
ส่วนเลขเด่นเลขติดเลขวิ่นก็คือสี่ห้าหก
อืม
ถ้าบ่มักปูจับคู่ก็หามาใส่สี่ห้าหกเนาะปูเนาะ
ถ้าว่าเรียกเจ้าของเก่งหาตัวมาใส่เลยเนี่ย
ครับ
ถ้าว่าเจ้าของมีเลขเก่ง
สายวิ่งสายแลนสี่กับหกเด้อพี่น้องปูเน้นให้สี่กับหก
อืมถ้าวิ่งสี่กับหก
สายวิ่งสายแลน
เพราะว่าอย่าไปวิ่งถ้ามากนี่บ่ใส่บ่กี่คู่หนึ่งนี่จับคู่เบิดแล้วทั้งหมดรักสี่จังซี่
ครับ
มีสิมีซ้ำซ้ำจับให้แม่นบ่ค่ะปู่
ซ้ำจับให้นี่แหละเออถ้าว่าบ่
คันมาสี่ก็มีแค่สี่อ่ะสามหาง
เออถ้าบ่ว่ามันตองอีกสี่สี่ตัวเก่าเบิดปัญญาแม่นบ่ซั่น
ครับ
คือเบิดปัญญา
อืมแม่นแม่นอยู่ปู
เออ
เลขเป่ามันถือยาก
เอาเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง
อืม ถ้ามันติดตองอีก มันบ่ตองสี่สี่ก็ซื้อห้าห้าก็หกหก
ค่ะ
อืม
อันนี้บนอย่างเดียวได้อพี่น้องเด้อ
บนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่าง
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างฟังปูเอาเอาฟังปูบรรยายเอา
เขียนนะ
ส่วนหลักสี่ก็คือสี่เก้าสี่สองสี่หนึ่ง
อืม
ถ้าหลักห้าก็คือห้าศูนย์ห้าสองห้าหนึ่งห้าเก้าหลักหกก็หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกเก้า
เก้า
หลักสี่ปูเน้นสี่เก้าหลักห้าเน้นห้าเก้าหลักหกเน้นหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
ติดเก้าคือ
ซื้อแล้ว
อ่า
ซื้อแล้วให้กลับตัวพร้อม
ติดเก้านี่คือเด่น
อืมอืมอืม
เออบนอย่างเดียว
บนพิจารณาเอาเด้อ เอฟ ซี ก็หลายผู้บ่ได้ติดตามมาดน
ค่ะ
มันมีผู้หามาหาอยู่ดอกแต่ว่ามันก็มีแนวไปก็ได้ไปแหละล่ะ
และบ่พอกันจักเที่ย
ครับ
บอกว่ากันนักเรียนมันก็สวนกันแหละธรรมดาล่ะ
เนาะค่ะปู่ ค่ะ เอา
อ่ะกราบนมัสการปู่ครับผม
เออเอาเท่านั้นล่ะเด้อเด้อใ
กราบขอบคุญขอบคุณค่ะ
อ่า
ห้โชคให้มันต้อนรับปีใหม่ทุกคนผู้ติดตาม
กราบนมัสการค่ะ
อืม
อ่ะสาธุพี่น้องสาธุเด้ออยากมีโชคมีลาภกับปู่
อืมอืมนี่ละผู้ให้เท่านั้นละเด้อผู้อยากได้ก็เรียกเอาพิจารณาเอาซื้อก็จะซื้อหลายซื้อพอได้ฟัง
ครับ
พอได้กินได้ใส่ซื้อหลายมันก็เป็นเอาไหมเรื่องนี้อยากถือตัวมากก็ใส่รวดบ่ว่าหรอกว่าไม่ได้เขาก็เรียกเจ้าของไปสั่น
ครับ